สวัสดีค่ะทุกๆคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ 8 นะคะ เดือนกันยายน 2566 นะคะ หวยลาวพัฒนา วันนี้แอดให้รูดศูนย์นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว 08 นะคะ หวยลาวพัฒนารูดศูนย์เจาะ 08 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหวยลาวพัฒนาของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ ปังๆ มีตังใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ